ค่ะก็วันนี้ ผมก็ขอตัวแปลเป็นทอมนะคะ ในภาคนี้นะคะ ผมก็จะมา สอนวิธีการ ลง map Terraria นะคะ คุณต้องมี Root Explorer นะคะ ตอนนี้ยังไม่มี map เลยนะคะ เห็นไหม ว่างเปล่าเลยนะคะ มีแค่ map เดียวเองนะคะ แล้วก็ไปหาดาวน์โหลด map มานะคะ จาก YouTube นะคะ หรือที่ไหนก็ได้นะคะ map ของพี่ดากี้ก็ได้นะคะ อันนี้เลย นี่ก็ดาวน์โหลดมาแล้วเรียบร้อย ให้เป็น MediaFire นะคะ หรืออะไรหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็ไปใน Root Explorer เลยนะคะ เข้ามาตอนแรกเนี่ยค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ ต้องรูทเครื่องก่อนนะคะ ไปที่ดาวน์โหลด ไปที่ไฟล์ของเรานะคะ นี่สมมติเราอันนี้ กดตรงค้างไว้หรือกด copy แล้วก็กด copy หรือกดติ๊กถูกก็ copy ก็ได้นะคะ มันจะมีคำว่า copy here cancel มานะคะ ไปที่ data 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 แล้ว data อีกครั้งนะคะ คอม.505 เกม เนี่ย แล้วก็ไฟล์ เราวางเลย รอรอรอ เพราะมันโหลดอยู่นะคะ เครื่องก็ ช้าเหลือเกินนะคะ นี่นะคะก็ลงแมปเสร็จแล้วนะคะ ก็เข้า Terraria เลยนะคะ นี่นะคะ คุณก็จะได้แมปมาแล้วนะคะ นี่นะคะ โอ้โห เฮ้ย มันเจ๋งมากเลยอะ มันคืออะไร มันช่างสุดยอดมหาปลาไร อ้าว เป็นอย่างนี้เลยอะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย เจอกับผม บาย ท่านผู้ชมนะครับ Love you นะรู้ยัง อย่างเบาขออภัยนะครับ